ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปค่ะ นี่ค่ะ หักตะไคร้ ก็ปลูกไว้ ใกล้ๆบ้านนะคะ เวลาเราจะทำกับข้าวเราก็ เก็บง่าย แล้วเพราะว่าต้นต้นนี้เขาติดทีหลัง ออกเช้ามานี้ท้องฟ้าจะปิด มีก้อนเมฆเยอะ แต่วันนี้ท้องฟ้าเปิดแล้วค่ะ เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาช่อทีหลัง นี่ค่ะ ต่ำมากดูนะคะ ช่อต่ำๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าว นี่ค่ะ ก็จะ ยามเช้า อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะนะคะ ต้นที่ว่าอยู่อยู่ติด สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามา ชมบรรยากาศ ยามเช้าที่หน้าบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมา เก็บตะไคร้ไปทำกับข้าวก่อนค่ะ นี่ค่ะ เช้ามานี้ท้องฟ้าจะปิด มีก้อนเมฆเยอะ แต่วันนี้ท้องฟ้าเปิดแล้วค่ะ เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นมา แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆนะคะ เช้ามานี้ท้องฟ้าจะปิด มีก้อนเมฆเยอะ แต่วันนี้ท้องฟ้าเปิดแล้วค่ะ เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นมา ถ้าใครไม่มีก็มาเก็บเอาได้นะคะ เอาไปทำกับข้าวค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆนะคะ นี่ดูชมบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ดูนะคะ วันนี้ อากาศสดใสมากค่ะ ท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะ หลังจากที่เช้ามานี้ท้องฟ้าจะปิด มีก้อนเมฆเยอะ แต่วันนี้ท้องฟ้าเปิดแล้วค่ะ เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นมา นี่นะคะ ดูนะคะว่าดกไหม ดูค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ ต้นที่สุกคือต้นที่อยู่ด้านในนู่นค่ะ ถ้าใครไม่มีก็มาเก็บเอาได้นะคะ เอาไปทำกับข้าวค่ะ ช่อทีหลัง นี่ค่ะ ต่ำมาก ดูนะคะ ช่อต่ำๆเลยค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะว่าดกไหม ดูค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ ต้นที่สุกคือต้นที่อยู่ด้านในนู่นค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆนะคะ นี่กับถนน นี่ค่ะ ดูชม นี่นะคะ ดูนะคะว่าดกไหม ดูค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ ต้นที่สุกคือต้นที่อยู่ด้านในนู่นค่ะ ช่อทีหลัง นี่ค่ะ ต่ำมาก ดูนะคะ ช่อต่ำๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าว นี่ค่ะ ก็จะเอ่อถ้าใครไม่มีก็มาเก็บเอาได้นะคะ เอาไปทำกับข้าวค่ะ ดูชม นี่ค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆนะคะ นี่ยามเช้า อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะนะคะ ต้นที่ว่าอยู่อยู่ติดอ่านี่นี่นี่ค่ะจะเป็นอ่าถนนทางสาธารณะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาอยู่ติดนี่ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ อยากดูชมบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ดูนะคะ วันนี้อากาศสดใสมากค่ะ ท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะ หลังจากที่กับถนน นี่ค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆนะคะ นี่ดูชม ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปค่ะ นี่ค่ะ หักเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าว นี่ค่ะ ก็จะมีอยู่หลายกออยู่นะคะ ปลูกอยู่อยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามา ชมบรรยากาศ ยามมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ค่ะ มีภูเขา มีต้นไม้ สวยงาม บรรยากาศดีค่ะ ยามเช้า อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะนะคะ ต้นที่ว่าอยู่อยู่ติดอ่า กับ ถนนเลยค่ะ ซอยซอยผ่าน หน้าบ้าน ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปค่ะ นี่ค่ะ มีอยู่หลายกออยู่นะคะ ปลูกอยู่อยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตะไคร้ ก็ปลูกไว้ ใกล้ๆบ้านนะคะ เวลาเราจะทำกับข้าวเราก็ เก็บง่ายเราไม่ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆนะคะ นี่ช่อที่หลัง นี่ค่ะ ต่ำมากดูนะคะ ช่อต่ำๆเลยค่ะ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปค่ะ นี่ค่ะ ดูชม กับ ถนน นี่ค่ะ ตะไคร้ ก็ปลูกไว้ ใกล้ๆบ้านนะคะ เวลาเราจะทำกับข้าวเราก็ เก็บง่าย แล้วนี่นี่นี่ค่ะจะเป็นถนนทางสาธารณะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาอยู่ติด กับ ถนน นี่ค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆนะคะ นี่ ดูชม มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ค่ะ มีภูเขา มีต้นไม้ สวยงาม บรรยากาศดีค่ะ นี่ค่ะ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปค่ะ นี่ค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆนะคะ นี่ตะไคร้ก็ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนะคะ เวลาเราจะทำกับข้าวเราก็เก็บง่ายแล้วถ้าใครไม่มีก็มาเก็บเอาได้นะคะ เอาไปทำกับข้าวค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะนี่ค่ะ มีภูเขา มีต้นไม้ สวยงาม บรรยากาศดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าว นี่ค่ะ ก็จะเอ่อมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะนี่ค่ะ มีภูเขา มีต้นไม้ สวยงาม บรรยากาศดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวนี่ค่ะ ก็จะเอ่อดูชมบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ดูนะคะ วันนี้